DANGKONGFAH แกงการูมวยไทยนะครับเป็นการชิงแชมป์มวยไทยหญิงนานาชาติ Patong Fight Night ครับเจอกับคาโรลีนาบางทองมวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ทั้งคู่ครับส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดต่อหนึ่งร้อยหกสิบสองอายุยี่สิบสองต่ออายุสามสิบเอ็ดนะครับเจ็ดสิบเอ็ดไฟต์ครับชนะห้าสิบแปดแพ้สิบเอ็ดเสมอสองนะครับ ในขณะที่คาโรลีนานั้นสิบเจ็ดไฟต์ชนะสิบห้าแพ้สองครับ แต่ ต้องบอกว่าคาโรลีนานี่ต่อย เอ็ม เอ็ม เอ มาประมาณสิบ สิบไฟต์นะครับเมื่อเช้านี้ถามนะครับ ส่วน มวยไทยนั้นเพิ่งเทิร์นโปรมาไม่กี่ไฟต์ สิบประมาณสิบห้าไฟต์นะครับ
อ่าต้องบอกว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงนั่น ไปทางด้านมุมน้ำเงินแน่นอนครับ
<laughs>
เนื้อตัวนี่
ครับป่าตองไฟท์ไนท์นะครับ
อ่า
ความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัด ขอขอบคุณท่านพลโทกิติสมสนั่นนะครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า ขอบคุณท่านโสภณสุวรรณรัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ขอบคุณท่านธีรพงษ์ช่วยชูนะครับท่านปลัดจังหวัดภูเก็ต และก็ท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลกับนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้พร้อมทั้งท่านผอ.ธนาวุฒิเพชรละครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ตนะครับ สนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดรชัยนันท์สุทธิกุลปัจจุบันนี้เราติดแอร์เย็นฉ่ำนะครับ มีมวยด้วยกันสี่วันวันจันทร์นั้นศึก ที เค วัน Monday Night โดยโปรโมเตอร์เล็กภูเก็ตหรือว่านิพนธ์วิชัยดิษฐ์วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงานพฤหัสบดีก็ป่าตอง Fight Night โดยหนุ่มน้อยเมืองใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีช่องห้าถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับต่อโดยช่อง YouTube singpatong Official และก็วันเสาร์ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงานครับ สนับสนุนโดยท่านดรชัยนันท์สติกุลและก็นายนารีสอร์ทแอนด์สปาบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติเสน่ห์ภูเก็ตนึกถึงที่พักนึกถึงนายนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับ และขอบคุณวีนัมอุปกรณ์กีฬาทุกชนิดนะครับโดยเฉพาะเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬามวยไทยที่ส่งมาร่วมสานความยิ่งใหญ่กับป่าตองไฟไนท์ครับยกที่หนึ่งครับเดินหน้า ใส่ทันทีครับคาโรลีนา
เอาละครับพยายามจะใช้ความสดบทความเก่า
ไม่ยืนคุยครับไม่ยืนคุยครับ
อื ม
อ่าต้องเปิดเกมเข้าใส่ เพราะ DANGKONGFAH นั้น
อ่า
ยืนคุยไม่ได้ครับแกเก๋า
อ่าชื่อการผ่านมวยของแกนี่ไม่ธรรมดานะครับ อืมวันนี้ดูว่าสมบูรณ์เล็กน้อย <laughs> โอ้โหนี่ครับอืม
อ่าฮ่า โอ้ย โอ้โหตีให้เห็นเลยครับตี ตีเข่า ถึงยอดหน้าเลยครับ
ว่า ก็บอกว่าล่าสุดนี่แกชนะคู่ต่อสู้มาโดยการเตะก้านคอนะ
โอ้โห
ฟอร์มล่าสุดของแกน่ะอ่าไม่ธรรมดาครับ
อ่า อืม กระแทกหมัดเย็บซ้ายไว้ครับคาโรลีนาเดินหน้าพยายามจะสาวหมัดเข้าใส่ครับ โอ้โหแกท้าดวลชวนแรกจริงๆครับ ประเภทเดินให้สุดแล้วหยุดอยู่ที่เสียงระฆัง
อ่าต้องดูว่าวันนี้เก๋าเอาอยู่หรือเปล่าเท่านั้นครับ DANGKONGFAH
จะยืนระยะอยู่หรือเปล่าครับ ความเก่านั้น พกมาเต็มกระเป๋าแน่นอนครับ DANGKONGFAH แต่คาโรลิน่านั้นไม่สนแล้วครับ ชื่อเสียงชื่อชั้นนั้นเป็น สิ่งที่ท้าทายเลยครับสำหรับนักชกต่างชาติ ชนะคนเก่งได้เป็นชัยชนะที่สุดยอดครับ
อืม นี่ครับขยับเดินครับมา นี่จังหวะฝีมือ ไอ คิว น่ะน่ะดูดีกว่าแน่ครับ แต่ว่านี่ครับแหมโดนต่อโดนแล้วเป็นอย่างไร
อ่า ขยับ หมดยกที่หนึ่งครับ
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับแหมขยับหลอกแล้วถีแยบเลยครับ อืมแล้วก็ปักด้วยศอกเลย นี่พยายามจะเดินต่อยหมัดครับคาโรลีนา อืมเจอคืนด้วยศอกครับ และก็แข้งซ้าย อืม เฉียวไปเฉียวมาด้วยกันทั้งคู่แหละครับ อืมพยายามจะจิ้มลำตัว Ladies and gentlemen, in the next fight, we have a championship Patong Fight Night is with one hundred thirty-two pound between the warrior from Thailand and the warrior from China. And thank you, Miss Lydia from England, to the champion belt. เอาละครับสำหรับมวยคู่ต่อไปครับเป็นการชิงแชมป์ป่าตองไฟไนท์ในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ครับระหว่างนักชกชาวไทยครับเจอกับนักชกจากประเทศจีน อ่าแล้วก็ขอขอบคุณครับมิสลีเดียจากประเทศอังกฤษครับ Thank you very much. Thank you.
เดินทางสู่ยกที่สองของมวยคู่เอกนำรายการครับ DANGKONGFAHแกงกะโรมวยไทยครับคาโรลิน่าบางทองมวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ ยังคงเดินต่อครับ อ่า
อ่าแล้วครับอืม พยายามจะใช้ความสดบทความเก่าครับ
แม่แกพยายามจะแก้สถานการณ์ด้วยการขวางหน้านะครับแต่ ต้อง ยอมรับในเรื่องความเก๋าของ DANGKONGFAH ครับ DANGKONGFAH นั้น กดแขนแล้วนี่ครับทิ้งด้วยหมัด แล้วเบียดเข้าหาครับต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วเติมด้วยแข้งขวา
อืมแต่ก็ต้องต้องคุม เรี่ยวแรงของตัวเองด้วยครับ DANGKONGFAH ครับ อย่าหมดอย่าย่นอย่ายุบ
ยุบเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องเมื่อนั้นแหละครับ คาโรลิน่าเดินหน้าต่อ ขยับเบียดมา DANGKONGFAH ลงล่างครับพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาครับ
ความหลากหลาย ความหลากหลายของ DANGKONGFAH แหละครับแม่นี่แกกด
โอ้โห คาโรลิน่าเดินต่อครับ DANGKONGFAH กระแทกหมัดเย็บซ้ายแล้วลงล่าง แล้วปักด้วยศอก แล้วล็อกในครับ เหน็บด้วยเข่าพยายามจะโอ้ยัดไส้ดอกนี้ครับ อ่า
สาวนครราชสีมาครับโคราชบ้านเองอ้าวแม่มีเย็บมีหลอกมีล่อครับ อืมนี่พยายามจะ เน้นเหมือนกันครับอืมอุ้ย
โอ้ย
แม่ แม่
โอ้
อ่า
เล่นเอาผู้บรรยายร้องอุ้ยพร้อมๆกันเลยครับโอ้โห ลูกขวางหน้าแล้วเสียบแม่แกเสียบถึงยอดหน้าเลยครับ โรลิน่าเดินต่อ DANGKONGFAH กระแทกหมัดเย็บซ้ายแล้วดูครับแม่ซ้ายนี่แกยกหลอกไว้ตลอดแล้วเติมด้วยแข้งขวาหมดยกครับ มาดูภาพช้าๆนะครับ พอ ขยับจะเย็บนี่แกถีบแล้ววงใน พอจะ คว้านี่แกมีหมัดมีศอกแล้วครับนี่ครับ แล้วปักด้วยศอกล็อกในแล้วยัดไส้เลยครับโอ้โห แล้วจังหวะขวางนี่ครับขวางแล้วตีด้วยหน้าเลยครับ อืม
อ่าละครับแหมนี่แชมเปี้ยนหมาดๆครับแชมเปี้ยนหมาดๆ
เพชร เพชรสยาม แชมป์มัดมาด หน้าตากับ ทับทิมสยามนี่เหมือนกันเลยครับ ฝากถึงชาวจังหวัดพัทลุงนิดนึงนะครับว่างานเมืองลุงสังสรรค์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม นี้นะครับ ที่โรงแรมรอยัลภูเก็ตงานเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับศิลปินวงพัทลุงแล้วก็น้องเตยวีรยาครับ หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่โปรเตอร์วันนี้ครับฝากมา
อ่าแล้วครับมา ร่วมชุมนุมชาวเมืองลุงครับ
ชื่อ ชื่อแกหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่
อืม
คนเขาคิดว่าเป็นคนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแต่จริงๆแล้วแกเป็นคนพัทลุง
ใช่ครับ
<laughs> ก็เรียกว่า คนสองเล
อ่า
เอาละครับเกมเดือดแล้วครับพยายามจะต่อยขวาวางแข้งขวาครับคาโรไลน่าอย่าช็อตอย่าหมดได้เห็นนะครับ
<laughs> โอ้โหครับสดบทเก่าครับ ถึงตัวตลอดเหมือนกันครับคาโรไลน่าสาวโปแลนด์เจอยัดไส้ครับยัดเข้าไปอีกทีครับ
โอ้โดนเท่าไหร่ก็ไม่สะดุ้งครับ เอาละครับเป็นการบ้านข้อใหญ่แล้วครับแต่โอ้ย ไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ มนุษย์เหมือนกันดูว่าจะยุบจะย่นหรือเปล่าครับคาโรลีนาเดินหน้าเบียดเข้ามา DANGKONGFAHกระแทกหมัดเย็บแล้วรอจังหวะนะครับอาวุธของแกนี่ต้องบอกว่าเนื้อๆครับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองถีบซ้ายไว หลวมมาถีบซ้ายอีกแล้วครับ
อ่า จังหวะมีหลอกแย็บหลอกถีบของแกครับอืม
โอ้โห โบนัสยังไม่แตกแต่อัดฉีดให้เดินให้ลุยครับเพื่อที่เกมนั้นจะได้สนุกครับโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่
อ่า โอ้โหครับแม่ต้องบอกว่าโปรโมเตอร์เงินล้านแล้ว ช่วงนี้นี่เป็นโปรโมเตอร์เงินล้านจริงๆครับอืม แม่เพราะว่ามันแน่นขนาดทุกนัดเลยทีเดียว
อย่าว่าแต่ที่นั่งเลยครับที่ยืนที่สนามมวยป่าตองตอนนี้นี่แทบจะไม่มีแล้วครับ คาโรลิน่านั้น ขยันเหลือเกินครับ พยายามเดินเวียดเดินลุยทิ้งด้วยหมัดขวาหมดยกครับ
เอาละครับ เจอยัดไส้ครับ อื้อหือ อ่า นี่พยายามจะต่อยหมัดหนึ่งสองครับ อืม หมัดมาก็หมัดคืนแหละครับ อ่า โอ้โห พลิ้วเหลือเกินครับ DANGKONGFAH เอาละครับมาดูยกที่สี่ครับ มา พยายามจะเดินเบียดเดินบี้ครับคาโรลิน่า
นักชกจากโปแลนด์ครับเดินให้สุดแล้วหยุดอยู่ที่เสียงระฆังแพ้ชนะไม่เป็นไรครับแม่กำลังใจมีให้เสมอครับ ล็อกใน พยายามจะขวางหน้าบ้างแล้วครับคาโรลิน่าแต่เจอเข่าขวาของ DANGKONGFAH เข้าไป
นี่เขาบอกว่าเก๋าบวกโจเลยครับ DANGKONGFAH สาวนครราชสีมาล็อกวงใน มีถางแข้งถางขากันไว้ก่อนครับ
ลูกหลานย่าโมเมืองโคราชครับ เลือดนักสู้เต็มร้อยอยู่แล้วครับ โอ้โหหลวมมาเจอถีบเลยครับ ลูกนี้นี่ นำนำอยู่นี่ปวดหัวเลยครับถ้าเกิดว่าเกม
อืม
คู่ขี้สูสีนี่ตัดสินได้เลยแหละครับ
อ่าแล้วก็นี่ครับจังหวะจังหวะจังหวะซ้ายซ้ายหน้าของแกต้องบอกว่าทำได้ดีครับ อ่ามีเย็บมีถีบมีรบกวนตลอดครับ
พยายามเหลือเกินครับคาโรลีนา ล็อกในได้พยายามจะขวางหน้าครับ ต่อเดินลุยต่อครับ หัวใจของเธอนี่ต้องบอกว่าเกินร้อยแล้วครับ โอ้แต่เจออาวุธมวยไทยของ DANGKONGFAH ดูครับ ดักเสียบดักแทงยัดไส้นะครับ ขยับเจอที เบียดเข้ามาแม่มีเตะเสยโชว์เลยครับ
อ่าต้องบอกว่า โชว์ความหลากหลายให้เห็นเลยครับ โอ้โหครับแม่มอนยันหลักครับ อืม นี่ครับแข้ง นี่ครับแหมตวัดเตะมาเฉยๆเลยครับ <laughs> อ่าเป็นภาพสวยๆงามๆครับ ป่าตองไฟไนท์ แน่นขนาดครับ
ทีมงานสนามมวยป่าตอง โดย ผู้บริหารท่านดรชัยนันท์สุทธิกุลนะครับขอแสดงความยินดี กับ ท่านธีรพงษ์ช่วยชูนะครับ ที่เลื่อนตำแหน่งจากท่าน เป็นจากท่านนายอำเภอนะครับเป็นปลัดจังหวัดภูเก็ตครับ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับ โดยเฉพาะทีมงานป่าตองไฟไนท์นะครับ ยกสุดท้ายครับ
เอาละครับมาดูยกสุดท้ายครับอืม มา จังหวะเหลี่ยมหักเหลี่ยมหมุนของแกครับอืม
ขยับทีบ วางซ้าย คาโรลิน่า พยายามจะใส่หมัดแล้วครับแล้วล็อกใน
นี่ครับแกพยายามรบกวนด้วย เย็บซ้ายถีบซ้ายเลยครับ
โอ้โห คาโรไลน่านี่หัวใจเธอน่ากราบจริงๆครับเดินลุยตลอด ในขณะที่ทางฝั่งของ DANGKONGFAH นั้นอาศัยลูกเก๋าแล้วครับฉกฉวยจังหวะได้ดี
นี่ครับอ่า หลอกว่าถีบแล้วแยบนะครับ นี่ครับทำได้ดีครับ
คือลูกอย่างนี้นี่คู่ต่อสู้นั้นระวังไม่ทันนะครับไม่รู้ว่าจะแยบหรือว่าจะถีบครับ หลายหลายครั้งนะครับที่ นักมวยไทยนั้นใช้ลูกอย่างนี้ครับ โอ้โหนี่ครับ มีอัดฉีดอีกแล้วครับ
<laughs>
แพ้ชนะไม่เป็นไรต่อยสนุกอย่างนี้นี่โบนัสแตกแล้วครับ
อ่าต้อง
โปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นั้นมีกำมีขวัญกำลังใจให้กับนักมวยตลอดครับ
อ่าต้องบอกว่าต่อยถูกใจโปรโมเตอร์ครับ
อ่า
แพ้ชนะเกมกีฬา
อือหือต้องบอกว่าดีใจกับผู้ชนะนะครับและเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้แพ้วันนี้เพื่อชัยชนะในวันหน้าครับอือหือ
ขึ้นไปแล้วครับโปรโมเตอร์นะ <laughs> ดูภาพช้าๆก่อนครับอืมนี่ครับสับด้วยศอกครับ
อืม
ความพยายามสูงครับคาโรลีนา
ต้องบอกว่าเกินร้อยเลยครับว่าโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับดูครับแต่ไม่มีคำว่าถอดใจแม้แต่นิดเดียวครับคาโรลีนาหัวใจเธอน่ากราบครับ
Ladies and gentlemen, after five rounds in section, and the referee ยาศาสตร์คนเรียนโสพลหมานมิและ and วุฒิพัฒน์ชุมขุน give the same score. Give the winner forty-nine and loser forty-seven. The winner by unanimous decision and the winner and the champion, Red Corner. And congratulations again for the new champion DANGKONGFAH แกงกะรูมวยไทย
ในนารีสอร์ทแอนด์สปา ทำเลเงียบสงบ เสน่ห์ภูเก็ต